ค่ะวันนี้เราจะมาทำยำผักฮีกันนะคะ ยำผักฮีนี่มีเครื่องปรุงที่แบบง่ายมาก อีแม่น้ำพริกมันมีน้ำพอง
แล้วพริกกับข่าหัวหอม
พริกที่คั่วแล้วเนาะพริกแห้งที่คั่วแล้ว แล้วก็ข่าแล้วก็หัวหอมเอามาตำในครกนะคะแม่เพิ่งตำในครกหินไปแล้วเสร็จแล้วก็เอามะเขือเทศ มาต้มในน้ำนะคะต้มในน้ำแล้วก็เสร็จแล้วก็รอจนมันสุกค่ะแล้วเสร็จแล้วก็เอาน้ำปลาร้าใส่เข้าไปนะคะพอใส่เข้าไปปุ๊บ ก็เอาผักฮีที่เรานึ่งไว้เนี่ยค่ะ ใส่เข้าไป ผสมกันเป็นแบบนี้เลยนะคะ ยำผักฮีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเครื่องปรุงแล้วก็ส่วนผสมน้อยมากแต่อร่อยมากลำไพชอบทานมากนะคะ แต่ก่อนที่จะเสร็จเนี่ยแม่จะต้องเอามาเป็นหัวใดก็แม่
โซ่น้ำมัน
แม่บอกว่าเอามาโซน้ำมันอะโซน้ำมันนี่คือการเอาน้ำมันใส่ในกระทะรอมันร้อนใส่หอมเจียวลงไปนะคะแล้วก็ใช้ไอเนี้ยค่ะที่เราคลุกๆไว้เนี่ยค่ะผัดลงอีกทีให้มันหอมๆนะคะ
นักลงไปละ
ใส่หมดแล้วก็ได้
มันจะมาแป้พริก
นี่แบ่งหลายบ้านนะคะก็เลยเยอะแล้วแม่กลัวว่าไม่เข้าพริกกันก็เลย หยุดไว้ แต่ทำให้ว่าไม่ต้องหยุดหรอกอย่างนี้แหละ นะคะ อันนี้ก็โซก็เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็เป็นการทำยำผักฮีของคนยอง น่าทานดีอะแล้วก็ ประหลาดใจตรงที่ว่าส่วนผสมมันน้อยแต่มันออกมาอร่อย โอเค แค่นี้ก่อนนะคะวันนี้